Hello everyone, welcome to my English class. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะก็คือ do, go แล้วก็ play นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราไปทบทวนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ sports and games นะคะ ก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับกีฬาและเกมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะคำแรกนะคะ tennis tennis กีฬาเทนนิสนะคะ tennis ต่อไป basketball basketball กีฬาบาสเกตบอล yoga yoga โยคะ jogging jogging วิ่งเหยาะๆหรือวิ่งจ็อกกิ้งนะคะ volleyball volleyball กีฬาวอลเลย์บอล cycling cycling ปั่นจักรยาน aerobics aerobics aerobic chess chess หมากรุก exercise exercise ออกกำลังกาย rugby rugby กีฬารักบี้ football football ต่อไปเราไปดูตัวแรกเลยนะคะคำว่า do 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 ปกติคำว่า do เนี่ยจะแปลว่าทำนะคะ เรามาดูกันว่าคำว่า do เนี่ยใช้กับกีฬาหรือกิจกรรมประเภทไหนนะคะ จากคำอธิบายเขาบอกว่า do เนี่ยใช้กับกีฬาหรือกิจกรรมสันทนาการที่เล่นเพื่อพักผ่อน กีฬาที่เล่นเพียงลำพัง ไม่ต้องเล่นเป็นทีม ไม่ต้องใช้ลูกบอล อาจจะเป็นศิลปะการต่อสู้ก็ได้นะคะเรามาดูตัวอย่างของการใช้คำว่า do นะคะ เช่น ประโยคแรกนะคะ I do yoga. I do yoga. ฉันเล่นโยคะนะคะ สังเกตไหมคะ do ใช้กับกิจกรรมที่เล่นคนเดียว ไม่จำเป็นต้องมีลูกบอลเนาะ โยคะสามารถทำได้คนเดียวเล่นได้คนเดียวนะคะ I do yoga. ต่อไปประโยคที่สอง James does aerobics every day. James does aerobics every day. เจมส์เต้นแอโรบิกทุกวันนะคะ แอโรบิกใช้ do แต่ในกรณีนี้คือเจมส์มีคนเดียวใช่ไหมคะ เราก็ต้องเติม es James does aerobics every day เจมส์เต้นแอโรบิกทุกวัน แอโรบิกสามารถทำได้คนเดียวเนาะ ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์นะคะ ฉะนั้นเราต้องใช้ do นะคะ แต่ในประโยคนี้ใช้ does เพราะว่าเจมส์มีคนเดียวนะคะต่อไป มาดูคำว่า go บ้างนะคะ go ปกติแปลว่า ไป ได้ไหม Go to school, go to bed. เรามาดูหลักการใช้ go นะคะ Go จะใช้กับกีฬาหรือกิจกรรมที่ลงท้ายด้วย ing อย่างที่ครูยกตัวอย่าง go swimming ไปว่ายน้ำ go cycling เนาะไปปั่นจักรยาน ใช้กับกิจกรรมที่ลงท้ายด้วย ing ซึ่งคำว่า go จะสื่อถึงว่าไปที่ไหนสักแห่งเพื่อเล่นกีฬาชนิดนั้นๆนะคะ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมเกี่ยวกับ go ประโยคแรกนะคะ I love to go jogging in the morning. I love to go jogging in the morning. ฉันชอบออกไป jogging ในตอนเช้า เห็นไหมคะ go จะนำหน้ากิจกรรมเนาะหรือกีฬาที่ลงท้ายด้วย ing go jogging ไป jogging นะคะ ส่วนประโยคที่สอง Pete always goes cycling on Sunday. Pete always goes cycling on Sunday. Pete ไปปั่นจักรยานในวันเสาร์เป็นประจำนะคะ สังเกตคำว่า go จะนำหน้ากิจกรรมที่ลงท้ายด้วย ing go cycling แต่ในประโยคนี้นะคะ เราเติม es ที่ goes เพราะว่า Pete มีหนึ่งคนเนาะ Pete always goes cycling on Sunday. สรุปก็คือ go ต้องตามด้วยกิจกรรมที่ลงท้ายด้วย ing นะคะต่อไปคำสุดท้ายคำว่า play play ปกติแปลว่าอะไรคะ ปกติแปลว่าเล่น เนาะ Play football, play basketball, play games นะคะเรามาดูหลักการใช้คำว่า play นะคะ play ใช้กับกีฬาที่เล่นเป็นทีม มีกฎกติกา เกม กีฬาที่ใช้ลูกบอลนะคะ มาดูตัวอย่างของคำว่า play นะคะ ประโยคแรก We play tennis after school. We play tennis after school. พวกเราเล่นเทนนิสหลังเลิกเรียนนะคะ สังเกตคำว่า play เนาะจะนำหน้าคำว่า tennis play จะนำหน้าคำว่า tennis เทนนิสเป็นกีฬาที่ต้องใช้ลูกบอลในการเล่นแล้วก็ต้องเล่นหลายคนนะคะ ต้องเล่นเป็นทีมต้องมีคู่เล่น ฉะนั้นจึงใช้คำว่า play ประโยคที่สองนะคะ Paul loves to play chess. Paul loves to play chess. Paul ชอบเล่นหมากรุก play chess หมากรุกเราก็ไม่สามารถเล่นคนเดียวได้นะคะ เราต้องใช้คำว่า play เห็นไหมคะ play chess.
ต่อไปเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะ อย่างข้อแรก basketball basketball เราจะใช้ do basketball go basketball หรือ play basketball ดีคะสังเกตง่ายๆเนาะ กีฬาประเภทนี้มีลูกบอล ใช้ลูกบอลในการเล่น ฉะนั้นเราต้องใช้คำว่า play นะคะ ข้อ C นะคะ play basketball ต่อไปข้อ 2 นะคะ skiing skiing เราจะใช้ do skiing go skiing play skiing จากหลักการที่เราเรียนมานะคะ ing ต้องใช้คำว่า go นะคะนั้นตอบข้อ B เนาะ ต่อไป running running วิ่ง เราจะใช้ do running go running play running ใช้อะไรดีคะสังเกต ing กีฬาประเภทที่ลงท้ายด้วย ing ต้องใช้คำว่า go นะคะ go running ตอบข้อ B นะคะ ต่อไป golf golf do golf go golf play golf ข้อไหนดีคะ Do golf go golf play golf ข้อไหนดีคะสังเกต golf golf ก็จะใช้ลูกกอล์ฟใช่ไหมเป็นลูกกลมๆ ในการเล่นนะคะ แล้วก็เล่นได้หลายคนเนาะ กอล์ฟต้องใช้คำว่า play นะคะ play golf ต่อไป badminton เราจะใช้ do badminton go badminton หรือว่า play badminton ดีคะแบดมินตันนะคะ ส่วนใหญ่เราต้องเล่นเป็นคู่เป็นทีม มีอุปกรณ์ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้คำว่า play badminton เล่นแบดมินตันนะคะ play badminton ต่อไป fishing โอ้อันนี้ง่ายเลย พอเห็น ing เมื่อไหร่เราก็ต้องใช้คำว่า go go fishing ข้อ B นะคะ go fishing อ่ะสุดท้ายละนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ใช้โทรศัพท์เนาะสแกน QR code นี้เนาะให้นักเรียนทุกคนนะคะสแกน QR code นี้เนาะเพื่อทำแบบทดสอบจำนวน 20 ข้อ 20 คะแนนนะคะ พอนักเรียนสแกน QR code เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะมาโผล่หน้านี้นะคะdo go play นะคะ มี 20 ข้อ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องใส่ชื่อนะคะ ต้องใส่ชื่อนามสกุลของนักเรียนนะคะเด็กชาย จิราวุธ อันนี้ครูยกตัวอย่างนะคะ พอใส่ชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียนก็ต้องมาทำข้อสอบมี 20 พอใส่ชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียนก็ต้องมาทำข้อสอบมี 20 ข้อนะคะ โดยอ่านโจทย์นะคะ which one is correct which one is correct ก็คือข้อไหนถูกต้อง ก็คลิกไปนะคะ ใช้ go ใช้ do ใช้ play เนาะ ก็คลิกคลิกไปให้ครบ 20 ข้อนะคะ จากนั้นก็กดส่งนะคะ นักเรียนก็จะทราบคะแนนของนักเรียนว่าได้กี่คะแนนนะคะ นักเรียนสามารถทำได้หลายครั้งเนาะ นักเรียนต้องทำให้ผ่าน 10 นะคะ 10 คะแนนขึ้นไป ถ้าไม่ผ่านก็สามารถทำได้หลาย ๆ รอบนะคะ คะแนนครูจะแจ้งในกลุ่มนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยก็สามารถซักถามครูได้ เอาวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคาบหน้านะคะ See you next time. Bye bye.